โอ้ยเบื่อจังเลย
เออจริงเบื่อ อยากไปคาเฟ่นั่งกินกาแฟจังเลยอ่ะ
คาเฟ่พบ
ไม่เอาไม่ไป ข้างนอกโควิดเยอะ
ห่างแค่19มาตามมาก่อน ตามมา
อ่ะไป
สวัสดีค่ะเสกคนไลน์นะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้หลายคนก็ต้องอยู่บ้านกักตัวไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรนะคะ อย่างเช่นหม่ามากับอาม่า
โอ้ยเบื่อจังเลย
เออจริงเบื่อ อยากไปคาเฟ่นั่งกินกาแฟจังเลยอ่ะ
ไปไม่ได้เขากักตัวอยู่
เอาเป็นว่าสองท่านอยากจะไปคาเฟ่ น้องแนนค่ะเป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่น่ารัก เราก็จะช่วยสานฝันเปิดคาเฟ่เขาเลยค่ะ ไปจัดร้านกันดีกว่าคาเฟ่ by น้องแนนค่ะ
แกทำไรอ่ะ
รับอะไรดีคะ
พูดจาเหมือนพนักงานร้านกาแฟ
ก็ฉันเป็นพนักงานร้านกาแฟ
นี่แกเปิดร้านกาแฟในบ้านฉัน
ใช่ฉันเปิดร้านกาแฟ
ใน
บ้าน แก
เออ
ก็เนี่ยแหละอามาเป็นค่าเช่ากาแฟหนึ่งแก้วรับเป็นอะไรดีคะ
ฮะ แล้วก็ชอบเป็นอะไรล่ะ
กาแฟหนึ่งแก้ว
แกทำเป็นเหรอ
ทำเป็นสักแก้วหนึ่งปะจะทำให้เป็นลาเต้แมคคาเตอร์
ฮะ อุ้ยหอมมาก
หอมมากแกอยากได้แบบที่มันทำหน้าปะเดี๋ยวฉันทำให้
โอ้ยได้จริงเหรอ
ได้มาเอารูปอะไร
นายกตู่นายกตู่
จริงๆฉันน่ะชงเป็นตัวสีอ่อนให้เธอ
อืม
ดูตามสีนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากได้อ่อนๆแบบพี่นัทเนี่ยทานกาแฟได้นิดหน่อยก็แนะนำให้ใช้สีอ่อนนะคะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบเข้มๆเอาเข้มๆมาก็สีดำไปเลยสีเข้มไปเลยหรือถ้าใครแบบกลางๆหน่อยก็เป็นสีประมาณนี้นะคะจริงๆเขามีหลากหลายมากหลากหลายเม็ดกาแฟหลากหลายชนิดกาแฟนะคะให้เลือกสรรเหมือนยกพันกาแฟทั้งโลกมาไว้ตรงนี้ค่ะ
อ่ะ เฮ้ย เนาะ หรอ ฉันโทรตามผัวฉันเลย
ให้มากินเหรอ
เออผัวฉันชอบกินกาแฟไง
ว้าว
แนนเปิดร้านกาแฟข้างล่างเธอเดินมาข้างๆตรงสวนนะแนนทำกาแฟสดอยู่มีให้เลือกแกมีอะไรบ้างนะ
มีทุกชาติพันธุ์
พี่ต่อบราซิล
บราซิล
อ่ะเดี๋ยวเธอลงมาดูแล้วกันจะไปข้างนอกแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอเงิน
นี่ค่าจ้าง
อ๋อ
ไอ้ค่าเช่า
อ่ะขายจ้า ขายจ้า กาแฟจ้า คาเฟ ฟ่พร้อมแล้ว
ไม่เอาไม่ไป ข้างนอกโควิดเยอะ
ห่างแค่19มาตามมาก่อนใช่ไหม ดูยังบอก ตามมา
อ่ะไป
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
ชาดาถึงแล้วค่ะคาเฟ่ อู้ สวยไหม
สวย
คุณผู้หญิงคะเชิญนั่งเลยค่ะรับอะไรดีคะ
เอากาแฟแล้วก็ของว่าง
อ่ะอาม่าล่ะ
ลาเต้มัคคิอาโต้เอเปโต้ด้วย
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
โอเคค่ะเดี๋ยวทำมาให้นะคะ
ค่ะ
ดีจังเลย โอ้น่ากินน่ะ
กาแฟมาแล้วค่ะเอสเปรสโซ่ค่ะและนี่ก็เป็นลาเต้มัคคิอาโต้ค่ะ
หอมมาก
ลองชิมเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ฮ่า อร่อยหอมชื่นใจมาก
เหมือนได้นั่งกินกาแฟที่ร้านเลยอ่ะ
สวยเหมือนอาม่าและยังชงกาแฟเก่ง
โอ้โห ไม่ต้องไปร้านกาแฟก็ได้แล้วนะ
ไม่ต้อง
เรียกแนนชงให้
ใช่
ไม่ต้องกลัวโควิดแล้วค่ะ
ไงคะคุณลูกค้าอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
จะบอกว่าแนนน่ะได้ไปชิมกาแฟที่ Nespresso ที่ช็อปมาแล้วคืออร่อยมากแล้วก็แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดหม่าม้ากับอาม่าได้ลองทานเนี่ยน่าจะถูกใจใช่ไหม
ใช่
ทำง่ายๆนะคะแค่ใช้เครื่อง Nespresso นั่นเองเดี๋ยวจะไปสอนอาม่าทำอาม่าอายุเท่าไหร่
82
สามารถทำกาแฟทานเองได้โดยเฉพาะ
ลาเต้เมคคาโน่
โอเคไปดูกันหน้าตาเครื่องก็เป็นแบบนี้จ้าอาม่าง่ายมากเลยขั้นแรกนะคะเราก็เติมน้ำเปล่านะคะลงไปข้างหลังตรงนี้จากนั้นแล้วนะคะก็เติมนมไปตรงนี้ค่ะให้ถึงคำว่าแม็กแล้วอาม่าก็เลือกเลยถ้าอาม่าอยากได้กาแฟแบบเข้มก็ใช้สีเข้มแบบอ่อนก็ใช้สีอ่อนซึ่งแคปซูลนะคะทำมาจากอลูมิเนียมค่ะสามารถกักเก็บกลิ่นและก็รสชาติให้คงทนนั่นเองค่ะใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝา อาม่าอยากทานเป็นอะไรดีคะเป็นนมร้อนเป็นกาแฟเป็นเอสเปรสโซ่หรือจะเป็นแบบคาปูชิโน่ได้หมดเลยอาม่าเอาแก้วไว้ตรงนี้แล้วอาม่ากดเลยอยากกินอันไหนคะโอเคตึ้ง ออกมาแล้วค่ะ
ง่ายจังเลย
เสร็จแล้วค่ะ
ทำเสร็จแล้วก็มาอยู่ในนี้
ถ้ากินเย็นก็แค่ใส่น้ำแข็งค่ะ เอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ เอากาแฟมาเสิร์ฟค่ะ อันนี้เป็นลาเต้นะคะ
ใครทำให้
มาทำเองเก่งไหม
เฮ้ย อย่างนี้ไปเปิดร้านขายได้เลยนะ อุ้ยแนนแพงมากไหมเนี่ย
แคปซูลละ 20-25 บาทเท่านั้นถูกกว่ากาแฟหน้าปากซอยอีก แต่ได้ของดีงามอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่
โอ้เลิศ
เอาละค่ะ จบไปอีกหนึ่งวันนะคะ เปิดคาเฟ่ในบ้าน ส่วนใครนะคะ ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ หรือว่าใครมีเครื่องกาแฟแบบแนนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อยากให้แนนเปิดอะไรในบ้านอีกนะคะ ก็บอกกันเข้ามานะคะ วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย ว้า